ไม่แดงไม่มีแรงเดิน
ความสามารถของเด็กๆสุดยอดมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆอนุบาลนะคะ แล้วก็ ทุกๆระดับชั้นเลยนะคะ เด็กๆมาโชว์ความสามารถกันที่เวทีนี้ปีละหนึ่งครั้งใช่ไหมคะน้องออยคะ
ใช่ค่ะโรงเรียน ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นแล้วเขาก็ซักซ้อมกันตั้งแต่เปิดเทอมสองเลยนะคะพี่ออย
โอ้โห มีความพร้อมมากๆนะคะ เดี๋ยวขอเวลาให้น้องๆป หนึ่งนะคะได้ จัดเตรียมนะคะ เตรียมตัวนะ เอาเปล่าเนี่ยเป็นภาษาวัยรุ่นใช่ไหมคะน้องออย ภาษาทางการมีไหมคะ เอาไหม
เอาไหม <laughs> เอาไหม
เอ๊ะใช่เพลงนั้นหรือเปล่า เอาไหม เอาเปล่า ใช่ไหมคะ โอ้โห มากันทั้งสายชั้นเลยหรือเปล่าคะเนี่ยปหนึ่งยังไม่สิ้นสุดนะคะ แถวยังมีอยู่นะคะ ค่อยๆนะลูกนะ เด็กๆหันหน้าเข้าหาท่านผู้ชมแล้วก็ยิ้มสวยๆยิ้มกว้างๆนะคะ ตอนนี้ มีกล้องจับ อยู่ประมาณ พันตัวนะคะ เด็กๆยิ้มเยอะๆนะลูกนะ
คิวนักแสดงยังปล่อยไม่หมดนะคะ ยังมีอีกค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว โอเค
ประจำที่เลยค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณนะคะ หนึ่ง สอง สาม ขอเชิญชมการแสดงของน้องป หนึ่งชุดการแสดงชื่อว่าเอาเปล่าค่ะ
เอาเปล่าค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คงคิดถึงเข้าใจเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย ไม่นานก็โทรกลับมา เอาแล้ววะเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับ แฟนคุณคอพับ พับพับพับแฟนคุณคอพับ พับพับพับแล้วตอนนี้หลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย แฟนคุณได้น็อก น็อกน็อกน็อกแตกหลังตับตับ ตับตับตับรีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กัน เละจริงไม่ธรรมดาไม่ผสมโซดาเติมคนเต็มอัตรา